สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากินဝက်သားတုပ်ထိုးนะคะ
เนยเนยจินสาง
หมูเสียบไม้ค่ะ ที่จังหวัดลาเซียวนะคะ
หวานหวานโล
ที่นี่ก็จะมีหลายๆร้านแล้วก็จะมีทุกครบ
หวานหวาน ยาวแปดเราเปิ้นดูอ่านนั่นนั่นดู
ทุกอย่างนะคะ จะเยอะกว่าที่แสนหวีนะคะ อันนี้ร้านนี้ขายอยู่ที่หน้าจ้องมันซูนะคะ มันซูก็จะเป็นตรงกลางเมืองเลยนะคะ อันนี้ยำหมี่นะคะ
ซันโจจะซันโจ
ยำหมี่ของ พม่านั่นเองนะคะ ก็จะมีน้ำซุปน้ำจิ้มนะคะ เราก็สามารถกินคู่กับพริกกับกระเทียมได้นะคะ
เนยเนยค่ะ
สาวน้อยก็กินกิน้
โอ ให้นันแดมละปานะเก้ย
ทิ้งทิ้งนะคะทิ้งทิ้งคว้างคว้างนะคะ เพราะว่าจะเคี้ยวยากนิดนึงนะคะสำหรับเด็กนะคะ วันนี้เรามาก็วันที่สองแล้วนะคะ
ถึงเพื่อนนั่นน่ะ
วันที่สองที่เรามาอยู่ที่จังหวัดลาเซียวนะคะ นี่แฟนนุชกำลังทานนะคะ ชอบกินกันทุกคนเลยนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ จะคล้ายๆอาหารเกาหลีที่เขาจะเป็น street food นะคะ อันนี้ก็จะเป็น street food ของพม่านะคะ เราทานไปทั้งหมดนะคะ แปดพัน กว่าจานนะคะ รวมทั้งน้ำแล้วก็ยำนะคะ คนละจานนะคะ แล้วก็เขากำลังนับอยู่นะคะ ไม้ละหนึ่งร้อยจานนะคะ นี่นะคะ จะเป็นเขาจะเขาจะนับเป็นไม้แบบนี้นะคะ อร่อยนะคะ